สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นมาเช้าๆนะครับ เราก็ได้อ่านข่าวเกี่ยวกับประเทศอัฟกานิสถาน กับกลุ่มทาลิบาน ที่ใช้อำนาจใช้พลัง เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำว่าถูก ไม่สนใจเลยว่าสิทธิมนุษยชน ผู้หญิงเด็ก นะครับคนที่เขาอยากพัฒนาประเทศไปสู่ นะครับการทันสมัยจะเป็นยังไง กลุ่มทาลิบันพอกลับมายึด ประเทศอัฟกานิสถานปุ๊บเนี่ย ก็สั่งให้ผู้หญิงทุกคนต้องกลับไปใส่เบอร์ก้านะครับ ชุดที่ ดำไปทั้งตัว ใช้ปืน นะครับ ใช้อำนาจเนี่ย นะครับบังคับให้คนเนี่ยต้องทำตามความเชื่อของเขา จนคนทั้งประเทศเขาเนี่ย หลายไม่ไม่ทั้งประเทศเลยอะหลายคน บอกว่า ไม่อยากอยู่อัฟกานิสถานแล้ว แต่เราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเห็นภาพนะครับที่มีชาวอัฟกานิสถานต้องไปเกาะเครื่องบิน ต้องพยายามหนีประเทศตัวเองทำทุกวิถีทางที่ไม่อยู่กับรัฐบาลอันนี้เด็ดขาดเนี่ย เราฐานะคนไทยก็มองโหน่าสงสารไม่น่าเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นได้ แล้วเรากันเองนะครับในประเทศไทย ผมไม่ได้บอกรัฐบาลนี้คือทาลิบันนะ หรือประเทศไทยแย่เหมือนกับอัฟกานิสถานนะ แต่ผมอยากให้สิ่งนี้ไปถึงหูท่านประยุทธ์นะครับว่าความรู้สึกของคนไทยหลายคนเนี่ย เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับ ว่ารัฐบาลท่านประยุทธ์วันนี้ ไม่ได้มี ความรักประชาชนเนี่ยไปในทิศทางที่ประชาชนต้องการให้ท่านรักเราเนี่ย นะครับ ดีกว่า พวกทาลิบันเขารักชาวอัฟกานิสถาน รักสิทธิของมนุษยชนของชาวอัฟกานิสถาน เราก็ไม่ใช้ความรุนแรงและไม่ใช้อำนาจที่จะคุมประชาชน ท่านประยุทธ์อาจจะบอกว่าจะเป็นในอัฟกานิสถานได้ยังไงไม่เห็นคนไทยวิ่งไปหาสนามบินเลยไม่คนไทยพยายามวิ่งหนีออกจากประเทศเลย เชื่อดิครับท่านประยุทธ์ ผมว่ามากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของคนไทยวันนี้ ถ้าเขาไม่อยู่ในประเทศไทยได้นะถ้าเขามีโอกาสเกาะล้อเครื่องบินนะ เหาะไปอเมริกาได้เนี่ยหรือยุโรปหรือญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย เพราะว่ามีหลายคนคิดที่จะไปนะครับ ยิ่งเยาวชน ยิ่งคนรุ่นใหม่ ที่ก็น่าจะพอๆกับเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ของอัฟกานิสถานเลย ที่เขามีความรู้สึกว่าแล้วอนาคตของเขาอยู่ไหนภายใต้ทาลิบัน ท่านนายกเชื่อไหมครับ ว่า มีกลุ่มรุ่นใหม่ กลุ่มเยาวชน กลุ่มหลายคน ของคนไทยเราเองเนี่ยแหละคนไทยเราเองเนี่ยครับที่ท่านสัญญาและสาบาน ที่จะนำความสุขกลับมาให้พวกเราเนี่ยเขาก็รู้สึกอย่างนั้น ว่าถ้ากูไม่อยู่ได้เนี่ยกูไม่อยู่ดีกว่า แต่ปัญหาคือเขาไม่มีกองทัพอเมริกามาช่วยอพยพออกไป เขาก็ต้องอยู่ เขาต้องอดทน เขาก็ต้องไม่มีกิน เขาต้องลำบาก แต่ก็มีหลายคนนะครับ เขาไม่ได้เกาะรอเครื่องบินออกไป แต่เขาโดดน้ำตายกันเลย เขาฆ่าตัวตายกันเลย เขาแขวนคอตายกัน ผมเชื่อครับว่าท่านประยุทธ์ก็ดอมองข่าวในอัฟกานิสถาน แล้วก็บอกว่า อัฟกานิสถานมันแย่กับเมืองไทย ทำไมคนไทยถึงไม่เข้าใจนะ ว่าเราอยู่ในประเทศที่แสนจะประเสริฐ นะ รัฐบาลก็ทำทุกอย่างแล้ว ที่จะให้คนได้ฉีดวัคซีน รัฐบาลก็จะทำทุกอย่างแล้วให้คนมีกิน นะทำไมคนถึงจะคิดอย่างนี้ล่ะ ว่าอยากหนีออกจากประเทศไทย ท่านจะคิดว่าดียังไงก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ท่านไม่ได้ offer ให้คนไทยวันนี้เลยนี่คืออะไร คือความหวัง hope hope ว่าอนาคตพวกเราจะเป็นยังไง hope ว่าการโกงกิน การบริหาร รัฐบาล การบริหารประเทศ นะครับ จากรัฐบาลนี้จะเป็นยังไง อาทินะครับท่าน เรื่อง ATK ที่เพิ่งผ่านไปร้อนๆสดๆเนี่ย ที่มีกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มหนึ่ง นะครับ ที่เป็นตัวกลางซื้อคิท ATK ให้กับรัฐบาลไทย หมอเนี่ย คนที่เราท่านบอกกับเราตลอดเวลาเลยนะว่า อย่าไปฟังไอ้ทอมมัน ฟังหมอ ก็หมอหลายคนเขาบอกเลยครับว่า ATK ที่รัฐบาลกำลังซื้อ มันห่วย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ไม่อนุมัติ มี false positive เยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลท่านตัดสินใจยังไง ไม่ได้เชื่อหมอนะ แต่ฟังนักธุรกิจ แล้ว by the way นะนักธุรกิจคนนี้ผมรู้จักนะ ใช้ไม่ได้ คือจะมาทำมาหากินในภาวะที่คนไทยกำลังลำบากกำลังเครียด กำลังเดือดร้อนเนี่ย ผมขอโทษนักธุรกิจคนนี้นะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะ แต่ผมรู้จักเขา เพราะว่าผิด แต่ที่ผิดกว่านั้นคืออะไรคือรัฐบาลปล่อย ให้มีกลุ่มนักธุรกิจ มาเอาเปรียบ มาเอาประโยชน์ จากสิ่งที่มันคือชีวิตมนุษย์อะการ testing ATK เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้โอกาส ก่อนขึ้นเครื่องบินนะ ก็ต้อง test ATK ผมก็ดีใจนะว่าเออนะ เราก็ปลอดภัยให้คนอื่นนะ ก็ดี แต่มันหมายความว่ายังไงครับ ที่หมอบอกแล้วว่า ATK ที่รัฐบาลอนุมัติให้ซื้อเนี่ยมันไม่ดี ดับเบิลยู เอช โอ บอกไม่ผ่าน แต่วันนี้ก็เปลี่ยนกฎหมายเลยถ้าผมเข้าใจถูกนะครับต้องเข้าใจผิดก็ช่วยกรุณา correct ผมหน่อยนะ รัฐบาลก็บอกว่า ที โอ อาร์ เนี่ยเปลี่ยนได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น ATK ที่ผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้เอางั้นเรามี ดับเบิลยู เอช โอ ไว้ทำไม เรามี เอฟ ดี เอ ประเทศอื่นไว้ทำไม ที่อย่างอื่นเนี่ยอย.ไทยจะบอกตลอดเวลาว่า ถ้าโลกไม่รับเราก็ไม่ควรจะรับแต่วันนี้อย.เราเองเนี่ยโดนบีบ ด้วยกฎหมายที่ชัดเจนมากอำนวย ให้กับกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มหนึ่ง ที่ให้นำสิ่งที่หมอ แล้วก็ประชาชนหลายคนแล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ World Health Organization เนี่ย บอกเลยว่า ไม่ดีแต่เราก็จะทำอยู่ดีเราจะดื้อ ไม่ใช่เรานะครับท่านก็รัฐบาลท่านก็จะดื้อ ไม่ได้ครับท่านไม่ได้จริงๆ คือผมไม่ได้บอกประเทศไทยคืออัฟกานิสถานนะ แต่ความรู้สึกของคนไทยหลายคนวันนี้ท่านเชื่อไหมครับ ว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยู่ในอัฟกานิสถานเขาอยู่ด้วยความอึดอัด แต่สำคัญที่สุดเลยเขาอยู่ในประเทศที่เขาหมดความหวัง ท่านลองออกไปสำรวจดูสิครับลองไปถามคนแถวคลองเตย แถวอุดร แถวสมุยแถวพัทยาแถวหัวหิน ลองเอาคนสิบคนมาสัมภาษณ์เลยครับคุณมีความหวังไหม ผมเดาดูนะครับท่าน ว่าอย่างน้อยแปดคนออกจากสิบคนเนี่ยจะบอกว่าไม่มีความหวังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ จะตื่นขึ้นมาในประเทศชาติที่เป็นยังไง ไม่รู้ว่าไอ้คำที่บอกคืนความสุขเนี่ยความสุขนี้มันจะคืนมาเมื่อไหร่ ท่านครับผมบอกตลอดเวลานะผมไม่เคยบอกว่าท่านควรจะถูกไล่ออกนะ แต่อย่างน้อยเนี่ย ท่านควรจะเห็นใจ หรือให้ความหวังกว่าประชาชนหน่อย ผู้นำเนี่ยมี คุณสมบัติอย่างหนึ่งทุกคนคือต้องดื้อผมเข้าใจไม่มีผู้นำคนไหนที่ไม่ดื้อหรอกหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรอก แต่อย่างน้อยนะครับความเชื่อมั่นในตัวเองของท่านเนี่ยในการตัดสินใจของท่านเนี่ย ช่วยกรุณาตัดสินใจ บนพื้นฐานที่ ใจคนไทยมีความหวังหน่อยได้ไหม เพราะเราความหวังมันหมดอะครับท่าน มันไม่มีอะไรเหลือเลยอะไม่มีอะไรเหลือ ความหวังว่าลูกเนี่ย จะเติบโตมาในประเทศยังไง ความหวังว่า สามีหรือภรรยาเนี่ย จะจ่ายค่าบ้านยังไงจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไง จะมีอาหารมื้อหน้าเนี่ย กินกันยังไง เยาวชนที่เขาออกไปประท้วงวันนี้ครับไม่ไม่เขาไม่ต้องมีคนมาจ้างมาหรอกครับท่านเชื่อผมเถอะ สิ่งที่จ้างเขาตอนนี้ คือความหมดหวัง งาน จะทำได้ยังไง มีบริษัทไหนจ้างไหม งั้นผมต้องฝากท่านหน่อยครับ ผมไม่เคยบอกท่านเป็นคนโง่นะ เพราะคนโง่เนี่ย มาถึงระดับสูงอย่างท่านไม่ได้หรอก แต่ในการที่ท่านเป็นคนที่ไม่โง่เนี่ย ท่านควรจะเป็นคนที่เปลี่ยนอย่างเดียวคือเปิดหูเปิดตาหน่อย เห็นความเจ็บปวด ท่านเลือกนะครับตอนนี้ที่จะป้องกันคนเนี่ย กลุ่มเล็ก ป้องกันนายทุน ป้องกันอำนาจ นะครับ ป้องกัน วี ไอ พี ป้องกันทหาร แต่วิธีที่ท่านป้องกันวันนี้คืออะไร ปืน กฎหมาย ทำร้าย ขู่ ท่านลองใหม่สิครับ ป้องกันด้วยความเข้าใจ ความเมตตา ความรู้ว่าคน หกสิบหก กว่าล้านคนเนี่ย มันสำคัญมากกว่าคนพันคน ที่ผมขอเนี่ยมากเกินไปไหมครับท่าน ผมเชื่อว่าท่านเนี่ยก็อยากเป็นวีรบุรุษ อยากลงในสมุดประวัติศาสตร์ ว่าเป็นนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทย แต่ท่านลองคิดดูครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย อีกสิบปีเนี่ย ประเทศชาติเราจะเป็นยังไง เด็กไม่มีงานทำ ประเทศชาติไม่มีการสามัคคีกัน นะครับ สิ่งที่ท่านอยากป้องกันทุกอย่างเนี่ยมันจะ ล้มสลายไปหมดเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาคนเขาหมดความหวังเนี่ยเขาทำอะไรก็ได้ อาทิชาวแอฟกานิสถาน นะครับ ที่เขายินดีเกาะล้อเครื่องบินเลย เพราะเขาหมดความหวัง ทอมเวอร์ เวอร์อีกแล้ว ไอ้ทอมมันเวอร์ เชื่อผมสิครับท่าน ผมไม่เวอร์ครับ คนเราเวลาหมดความหวังเนี่ยเขาทำอะไรก็ได้ ฆ่าตัวตายยังได้เลย วันนี้ผมอยู่บ้านทั้งวันนะ เพราะผมเซ็ง ผมยังบอกกับปุ้ยเลย เออ ไม่รู้ทำไมตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ย เซ็งเซ็ง ผมเป็นคนที่มองโลกในทางบวกมากนะครับ บวกมาก แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ผมเซ็งจังเลย เซ็งจากการอ่านข่าวนู้นอ่านข่าวนี้ มันไม่เดินหน้าเลยอะ มันไม่เดินหน้าเลย มันไม่ช้าเกินไปครับ สำหรับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เพียงท่านเปลี่ยน mindset นิดเดียว ดูแล กลุ่มส่วนใหญ่ แทนที่จะดูแลผลประโยชน์ของกลุ่มส่วนเล็ก ถ้าท่านเปลี่ยนแค่นี้ได้นะครับ ประเทศชาติเราจะมีความหวังและความเจริญ มีคนถามผมหลายคนว่า ผมต่อว่ารัฐบาลขนาดนี้ทำไมไม่คนมาน็อกประตูผมสักทีทำไมคนในรัฐบาลยังคบผมอยู่ เพราะผมพูดให้แฟนครับผมไม่ได้มาด่า ผมไม่ได้ใช้คำหยาบคาย ผมไม่ได้ใช้คำรุนแรง ผมเพียงพยายามอธิบายให้ท่านฟังกับความรู้สึกของประชาชน เชื่อผมสิครับท่าน ท่านเพียงทำสามอย่างได้เนี่ย ท่านจะเป็นนายกไปอีกสิบสมัยก็ไม่มีใครว่าอะไร หนึ่ง พูดความจริงกับคนไทย พูดความจริงกับคนไทย วันนี้ท่านก็ได้เปลี่ยนโฆษกแล้วนะ ให้นโยบายโฆษกเลยครับ พูดความจริงกับคนไทย สอง หยุดอวยนะครับหรือประเคนให้กับกลุ่มผลประโยชน์ส่วนเล็กแต่มามองว่าฐานะเป็นนายกเนี่ยท่านจะทำให้ผลประโยชน์ของคนส่วนมากได้ยังไงจะดูแลสุขภาพเขายังไงนะครับแต่สำคัญที่สุดนะครับท่านท่านต้องหาอนาคตเรื่องเศรษฐกิจให้ประชาชนแล้วคนมันลำบากจริงครับท่านผมพูดตรงนี้เลยครับคนมันลำบากจริงท่านต้องเอาใจท่านเนี่ยมาใส่ใจเราบ้างเนี่ยคุณเจสสิก้าจากไทยเดนมาร์กเขียนมานะถูกต้องลองเอาใจท่านเนี่ยมาใส่ใจเราบ้างครับตอนนี้หนักครับท่านคนก็บอกคุณทอมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมีตังค์นะอยู่รอดไม่แน่ท่านวันนี้ผมเครียดนะวันนี้คุณทอมเครือโสพลเนี่ยเครียดไม่ได้เครียดเพราะผมไม่ได้มีกินนะเดี๋ยวผมก็มีอาหารเย็นกินแต่ผมเครียดว่าล่าอนาคตของลูกสาวผมสองคนเนี่ยที่เขาตัดสินใจหรือผมตัดสินใจว่าเราจะไม่ย้ายไปอเมริกาเราจะไม่ย้ายไปประเทศอื่นเราจะอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละแต่วันนี้ผมเครียดครับไม่รู้อนาคตของลูกสาวผมสองคนเนี่ยที่คนหนึ่งกำลังจะจบ high school แล้วนะแล้วจะไปเรียนมหาวิทยาลัยอีกคนหนึ่งก็ยังเรียนอยู่ถ้าผมยังเครียดขนาดนี้ได้เลยนะครับท่านนายกกับอนาคตของลูกสาวผมกับอนาคตของประเทศชาติเนี่ยแล้วคนที่เขามีน้อยกว่าผมล่ะคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินมากกว่าผมเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอันนี้แหละครับทำให้ผมเครียดเครียดในอนาคตของคนที่ตอนนี้เขามองกันว่าเขาไม่มีอนาคตแล้วฐานะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรมากครับสร้างให้คนมีความหวังเพราะตอนนี้ผมพูดได้ท่านชัดเจนเลยนะครับชาวอัฟกานิสถานที่หมดความหวังกับทาลิแบนเนี่ยก็มีคนไทยหลายคนที่รู้สึกมันคนพวกนั้นเลยครับว่าเขาหมดความหวังกับประเทศชาติสวัสดีครับท่านครับ